เมื่อเวลาผ่านไปวิถีชีวิตของมนุษย์กำลังเปลี่ยนแปลงและอาคารที่เราสร้างขึ้นก็เช่นกัน เหมือนกับตึก Turning Torso Tower ในสวีเดนที่หมุนเป็นเกลียวขณะสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า หรือ Green Villa ในเนเธอร์แลนด์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้เขียวชอุ่มและต้นไม้น้อยรอบๆ ในตอนของ Wonder Facts วันนี้เราจะพาไปสำรวจอาคารที่สวยที่สุดและสูงที่สุดในโลก ดังนั้นอย่าลืมดูจนจบ หมายเลข สิบ อาคาร Turning Torso ตั้งอยู่ในเมืองมันเมอร์ประเทศสวีเดนการก่อสร้าง Turning Torso เริ่มในปี สองพันหนึ่ง และเสร็จสิ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้า และใช้ชื่อนั้นตรงกับตัวอาคารอย่างสมบูรณ์ เมื่อมันสูงขึ้น โครงสร้างทั้งหมดจะหมุนบิดจริงๆ เชื่อหรือไม่เมื่อคุณขึ้นไปถึงยอดโครงสร้างได้หมุนไปแล้ว เก้าสิบ องศาเต็ม สิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชาวสเปนซานติอาโกกาลาตราวา มันสูง หกร้อยยี่สิบ ฟุตประกอบด้วย เก้า บล็อก ห้าสิบ ชั้น และ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อพาร์ตเมนต์ Turning Torso เป็นตึกที่สูงเป็นอันดับสองในภูมิภาคนอร์ดิกและออกแบบในสไตล์นีโอฟิวเจอริสต์ มันยังได้รับรางวัลตึกระฟ้าทองคำอันทรงเกียรติของเอ็มพอริสอีกด้วย หมายเลข เก้า ตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ ตึกเซี่ยงไฮ้ทาวเวอร์ตั้งอยู่ใจกลางเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั้นและสูงถึง หกร้อยสามสิบสอง เมตร มักถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาคารที่สวยที่สุดในประเทศจีน ยังครองตำแหน่งเป็นโครงสร้างที่สูงและใหญ่ที่สุดในประเทศและจัดอยู่ในอันดับที่ สาม ของอาคารที่สูงที่สุดในโลก ออกแบบโดย Gensler Architecture Services ร่วมกับช่างไห่ Municipal Corporation เริ่มก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายน สองพันแปด และแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองพันสิบเจ็ด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หอคอยยังมีลิฟต์ที่เร็วเป็นอันดับสองของโลก ยอดที่บิดเกลียวของมันเพิ่มความโดดเด่นให้กับโครงสร้างทั้งหมด เป็นทางการแล้วว่าเป็นอาคารที่ได้รับการรับรอง LEED Platinum ที่สูงที่สุดในโลก หมายเลข แปด ตึกวาริซาน Merdeka ตึกวาริซาน Merdeka ตั้งอยู่ในกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย มีความสูงมหาศาลถึง หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้า เมตร พร้อมด้วย หนึ่งร้อยสิบแปด ชั้น คุณอาจได้ยินว่ามันถูกเรียกว่า Merdeka หนึ่งร้อยสิบแปด หรือ เค หนึ่งหนึ่งแปด นี่คืออาคารที่สูงที่สุดในเอเชียและเป็นอันดับสองของโลก หอคอยนี้ใช้เงินสร้างถึง หนึ่งจุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ มีลิฟต์ทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ตัวในอาคารนี้ และสถาปัตยกรรม มันน่าหลงไหลจนคุณไม่อาจละสายตาได้ หมายเลข เจ็ด วันเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ ตั้งตระหง่านในแมนฮัตตันนิวยอร์กการก่อสร้างวันเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เริ่มในปี สองพันหก และเสร็จสิ้นในปี สองพันสิบสาม คุณอาจรู้จักมันในชื่อวัน ดับเบิลยู ที ซี หรือแม้แต่ Freedom Tower ที่น่าทึ่งคือมันใช้เงินสร้างประมาณ สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ออกแบบโดยสถาปนิกเดวิดชาย และมีรูปร่างเหมือนเพชรสูงที่ส่องแสงแวววาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแสงแดดสะท้อนจากพื้นผิว ด้วยความสูง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตร มี หนึ่งร้อยสี่ ชั้น และลิฟต์ เจ็ดสิบสี่ ตัว จึงเป็นตึกที่สูงเป็นอันดับสองในสหรัฐอเมริกา และสูงเป็นอันดับที่ เจ็ด ของโลก และนี่คือสิ่งที่เจ๋ง มันถูกสร้างขึ้นโดยใช้โมเดล สาม มิติ ปัจจุบันวัน ดับเบิลยู ที ซี ถือเป็นหนึ่งในอาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก หมายเลข หก วัดดอกบัว วัดดอกบัวตั้งอยู่ใจกลางประเทศอินเดีย กรุงนิวเดลี เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และเสร็จสิ้นในเดือนธันวาคม หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบหก ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิหร่านฟาริบอสซาบา และมีค่าใช้จ่ายประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อมองจากด้านบนโครงสร้างจะคล้ายดอกบัวอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกปีมีนักท่องเที่ยวหลายล้านคนจากทั่วโลกมาชมสิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรมนี้ หมายเลข ห้า วันเซ็นทรัลพาร์ค ยินดีต้อนรับสู่วันเซ็นทรัลพาร์ค ใจกลางชิปเพนเดลซิดนีย์ คอมเพล็กซ์ที่สวยงามนี้ประกอบด้วยอาคารที่พักอาศัยสองตึก มันถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลีชองนูเวล วันเซ็นทรัลพาร์คถือว่าเป็นผลงานการออกแบบชิ้นเอกในเวทีระดับโลก โครงสร้างทั้งหมดนี้ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ตั้งแต่บนลงล่างทำให้มันพิเศษมาก และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณทึ่ง มีพืชออสเตรเลียกว่า สองร้อย ชนิดเจริญเติบโตบนผนังของมัน หนึ่งในอพาร์ตเมนต์ที่นี่ขายได้ในราคาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่ยูนิตที่ถูกที่สุดราคาเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ สภาอาคารสีเขียวแห่งออสเตรเลียให้ที่นี่ได้รับการจัดอันดับ ห้า ดาวสุดทรงเกียรติ การใช้ชีวิตที่นี่ต้องรู้สึกเหมือนอยู่ในสวรรค์เชิงนิเวศจริงๆ หมายเลข สี่ ตึก Bank of China ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Bok Tower ตึก Bank of China เป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริง มันตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางย่านเซ็นทรัลของฮ่องกง มันถูกเรียกว่า Bank of China Tower เพราะเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ Bank of China Limited ตึกที่โดดเด่นนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชาวจีน อเมริกันที่มีชื่อเสียง ไอ เอ็ม พี ร่วมกับ แอล ซี พี การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตึกสูง สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ เมตร นั่นคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดสี่ ฟุต มีทั้งหมด เจ็ดสิบ ชั้นที่น่าประทับใจ และใช่มีลิฟต์ สี่สิบเก้า ตัวที่วิ่งผ่านอาคาร รูปลักษณ์ของตึกธนาคารจีนช่างงดงามสุดๆ หมายเลข สาม Green Villa มาวีดีวี Green Villa โดย เอ็ม วี ดี วี ตั้งอยู่ที่ เอส ไอ เอ็น ที เอ็ม ไอ ซี เอช ไอ อี แอล เอส จี อี เอส ที อี แอล ประเทศเนเธอร์แลนด์ นี่คือวิลล่าที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติและสิ่งสีเขียวทั้งหมด พวกเขาตั้งชื่อว่า Green Villa เพราะมันถูกพันด้วยต้นไม้สีเขียวอย่างแท้จริง จริงๆ แล้วนี่คือวิลล่าสี่ชั้นที่มีชั้นวางต้นไม้ฝังอยู่ในโครงสร้างของตัวอาคาร โครงการนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ เอ็ม วี ดี วี มากจนพวกเขาตัดสินใจสร้างอีกหลายโครงการในลักษณะเดียวกัน ระดับความเขียวชอุ่มนี้ทำให้วิลล่าโดดเด่นเหนืออาคารอื่นๆทั่วโลก ซื่อสัตย์นะนี่รู้สึกแตกต่างจากอาคารอื่นที่คุณเคยเห็นไหม หมายเลขสอง Burj Al Arab จูไมรา เราจะพูดถึงอาคารที่สวยที่สุดในโลกโดยไม่กล่าวถึงดูไบได้ไหม ไม่มีทาง Burj Al Arab จูไมราเป็นโรงแรมหรูหราที่ตั้งอยู่ในดูไบ อย่างเป็นทางการเป็นโรงแรม ห้า ดาว แต่ผู้คนมักเรียกว่า ห้าถึงเจ็ด ดาว เพราะความหรูหราและความสวยงาม กลุ่มจูไมราเป็นเจ้าของโรงแรมสุดตระการตานี้ คุณจะประหลาดใจเมื่อรู้มันถูกสร้างขึ้นบนเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้น โครงสร้างของ Burj Al Arab ได้แรงบันดาลใจมาจากรูปทรงของใบเรือ และใช่บนดาดฟ้ายังมีพื้นที่สำหรับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย มันถูกออกแบบโดยสถาปนิกในตำนานทอมไรท์โดยมีดักคิสคสเทนซีช่วยเหลือ การก่อสร้างมีค่าใช้จ่ายเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ Burj Al Arab จะไม่เรเป็นโรงแรมที่สูงเป็นอันดับ สาม ของโลก หมายเลขหนึ่ง Marina Bay Sands Marina Bay Sands เป็นรีสอร์ทหรูในสิงคโปร์ที่เปิดให้บริการในปี สอ องพันสิบ นี่คือโรงแรม ห้า ดาวที่งดงามมาก แค่มองวิวที่สวยงามนี้สิ รีสอร์ทแห่งนี้นำอาคารสูงสามหลังมารวมกันเป็นโครงสร้างอันน่าทึ่งเดียว ทุกตึกเชื่อมต่อกันในแบบที่น่าประทับใจมาก ทั้งหมด สาม ตึกมี ห้าสิบห้า ชั้น การออกแบบนี้มาจากสถาปนิกอัจฉริยะโมเชเซฟดี การออกแบบของมันถือเป็นหนึ่งในที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่นที่สุดในโลก ตึกจะแยกออกเป็นสองส่วนที่ฐานแล้วมารวมกันที่ด้านบน และตรงที่ด้านบนสุดตึกทั้งหมดเชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์ ใช้เงินมหาศาลถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ในการสร้างรีสอร์ทนี้และเมื่อไฟส่องสว่างในเวลากลางคืน Marina Bay Sands กลายเป็นวิวที่น่าทึ่งสุดๆ บอกเรามาในคอมเมนต์ว่าคุณอยากไปเยี่ยมชมตึกไหน หากคุณต้องการวิดีโอที่น่าทึ่งและให้ข้อมูลเหมือนนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา หากคุณเป็นมือใหม่ที่นี่คุณก็สามารถดูวิดีโออื่นๆของเราได้เช่นกัน ขอบคุณที่รับชม